สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้ามารับชมที่ดินแปลงสวยกันนะคะ ถูกใจแปลงไหนติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ สวนทุเรียนแปลงนี้นะคะทำเลดีค่ะ อยู่บนพื้นที่ขนาด สองร้อยห้าสิบสาม ตารางวา ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะทุกท่าน ด้านหน้าติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ โฉนดพร้อมโอนค่ะทุกท่านโอนฟรีนะคะ อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิทเพียง หกร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ทำเลดีๆนะคะ ต้นทุเรียนพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ ต้นสวย มีต้นทุเรียนหมอนทอง สามสิบสอง ต้น ขุดบ่อไว้แล้วนะคะ เป็นบ่อปอก บ่อน้ำนะคะ พร้อมกับเดินระบบน้ำค่ะ ระบบไฟแยกเป็นสัดส่วน พร้อมสำหรับการปลูกบ้านสวนได้เลยนะคะ สองร้อยห้าสิบสาม ตารางวาค่ะ แปลงนี้ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท อยู่ที่บ้านกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะ ท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแปลงสวยทำเลดีแปลงนี้ ท่านสามารถติดต่อนัดชมพื้นที่จริงด้วยตนเองได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปชมพื้นที่จริงค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคุยกับผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ทางด้าน JK โน เพียงแนะนำเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ